ถ้าเรามีความรักเมื่อไหร่ แล้วอย่างอื่นมันจะตามมานะครับพอเรามีความรู้เสร็จปุ๊บเราก็ศึกษาก่อนทำจากเล็กไปใหญ่นะครับอย่างตัวเนี้ยตลาดเมลอนของผมเนี่ยไม่พอขายครับนี่พอบีบน้ำออกมา
อืม
จริงๆแล้วมันหอมแล้ว
อ๋อตัวเมียหนึ่งดอกตัวผู้สามหนึ่งต่อสาม
ครับที่อยู่ด้านล่างอยากให้ลูกใหญ่ก็ข้อ 12 ถึง 15 แรกเนี่ยเราต้องเด็ดทิ้งครับนี่ครับ
มารวย มารวยมารับแขกตลอด
วันนี้พาทุกคนนะคะมาที่ไอยรารีสอร์ทนะคะ ซึ่งจะพาไปเรียนวิชาปลูกเมล่อนออร์แกนิกกันนะคะ โดยมีหนุ่มนักวิศวกร เจ้าของรีสอร์ทนี่แหละคุณโก้
ไก่อารมณ์ดี
เสื้อแดงท่านนี้นะคะภายในรีสอร์ทก็จะทำเป็นสวนผสม อันนี้คือไก่อารมณ์ดีไม่ได้เลี้ยงเอาไว้ฆ่านะคะ เลี้ยงเอาไว้เพื่อเอาขี้เฉยๆ นี่ก็เป็นแปลงแรกนะคะ คือสายพันธุ์เมลอนเอมรันโกนะทั้งหมดเนี้ยอันนี้เป็นระยะเวลาที่ปลูกมา 30 วันแล้วนะคะเพื่อนๆเอมรันโกเนี่ยถ้าเป็นทั่วไปในตลาดนะจะขายอยู่ที่ สูงสุดเกือบ 400 บาท แต่แปลงนี้เป็นแปลงออร์แกนิกนะคะ
มอร็อกโกจะเป็นตัวสีเหลืองนะครับ สีเหลืองทอง
อืม
มาจากอันนี้พันธุ์จากเนเธอร์แลนด์นะครับ
อืม
อันนี้จะปลูกยาก
ครับ
ตรงที่ว่าเรามาปลูกในหน้าฝน หน้าฝนแสงแดดมันก็จะน้อยครับ
อืม
พวกต้นพวกใบอะไรต่างๆมันก็จะโดนแสงน้อยมันก็ทำให้ ขนาดของใบขนาดลำต้นมันไม่ค่อยสม
เมลอนแปลงนี้นะคะ สายพันธุ์ Emerald Gold เนี่ยมีอยู่ประมาณ 180 ต้นค่ะ ซึ่งราคาเฉลี่ยหน้าฟาร์มเนี่ยถ้าเกิดว่าปลูกสำเร็จนะ มันจะอยู่ที่ราคาประมาณ 250 บาทเวลาเขามารับซื้อที่นี่นะคะ และโดยเฉลี่ย 1 ลูกเนี่ยจะมีน้ำหนักเต็มที่คือ 2 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็การให้ผลผลิตใช้ระยะเวลา 80 วัน ถ้าเป็นสายพันธุ์นี้นะ แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นก็ยืดออกไปอีกเป็น 90 วัน หมายความว่า 3 เดือนไม่ถึง 3 เดือน ก็สามารถขายผลผลิตได้แล้วนะคะ ซึ่งเมลอนเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดเยอะมากเลยนะ เพราะว่ามีคนปลูกน้อย แต่ถ้าใครสนใจแล้วรู้สึกกังวลก็มาเรียนรู้ได้ที่นี่นะคะ
ตัวเมียหนึ่งดอก
ใช้ตัวผู้3ดอก
ใช้ตัวผู้
ผสมถึง3ครั้งนะครับเพื่อให้การติดมันมีโอกาสมากขึ้นนะครับ
อ๋อ อ๋อตัวเมียหนึ่งดอกตัวผู้สามหนึ่งต่อสาม
ใช่ครับ
เราต้องทั้งตัวผู้ในสายพันธุ์เดียวกันแต่สายพันธุ์อื่นถ้ามามันก็กลายพันธุ์ใช่ไหม
ไม่ได้ ใช่ครับ มันก็จะกลายเป็นพันธุ์ใหม่ไปหรือบางครั้ง
อืม
อืม
ก็ไม่ติดก็มี
อืม
แล้วก็ในหนึ่งต้นเราจะเอาไว้เหลือแค่ลูกเดียว
อืม
อืม
แต่เราจะผสมไว้5ลูกเพื่อที่จะคัดลูก พอลูกโตมาปุ๊บเราค่อยคัด แล้วก็จาก5ลูกให้เหลือลูกเดียว
อืม
อืม
ครับ นี่นะฮะ
เหมือนกับว่าต้องพิถีพิถันมากเลยเนาะ
ครับ
อื นี่ลูกนี้ติดห้อย
เราก็จะใส่ขี้วัวเห็นไหมครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ
ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยธรรมชาติ
อ๋ออันนี้เป็นปุ๋ย
มีขี้วัวอยู่ข้างล่าง
ธรรมชาติขี้วัว
ใส่สองข้าง
แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีการผสมอย่างเงี้ยปล่อยตามเรื่องตามราวเขาก็จะอ๋อไม่ติดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ติด ไม่ติดต้องตัดทิ้งเลย
อืม
เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ผสมไปปุ๊บพอเขาเนี่ยเขาจะลูกเขาจะไม่เขาจะฝ่อไป
อ๋อ
เราก็ต้องมาตัดทิ้ง
ข้อดีของเมลอนก็คือสามารถที่จะผสมพันธุ์ตอนกลางวันได้นะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องไปรอตอน1 ทุ่มหรือตอนกลางคืนเหมือนทุเรียนเนาะ ใครอยากที่จะได้เคล็ดลับดีๆ คุณโก้เนี่ยยินดีจะเปิดเผยอยากให้ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้จริงๆนะคะ
ผสม
1 ต่อ 3
1 ต่อ 3ครับพอผสมเสร็จปุ๊บเราก็จะเด็ดยอดทิ้งครับ นี่นะครับเอาไว้แค่2ใบ
อ๋อ
การผสมเกสรเมลอนเราจะเลือกข้อที่9ถึงข้อที่15อยากให้ลูกใหญ่ก็ข้อ12ถึง 15แต่ถ้าโดยทั่วไปก็นิยมกันคือ9ถึง12
อืม แล้วหนึ่งต้นนี่ควรจะมีเอากี่ลูกคะหนึ่งต้นอ่ะ
ก็คือสามารถไว้ได้1ถึง3ลูกที่นิยมกัน
อืม
อืม
แล้วแต่ว่าต้นสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ถ้าต้นสมบูรณ์เราก็สามารถไว้หลายลูกได้
อืม
ก็ต้องมาดูปุ๋ยเราอีกเราให้ปุ๋ยเขาอาหารเขาเพียงพอไหม
ค่ะ
แต่ที่แนะนำก็คือต้นละลูก
อืม
อืม
ครับผมมันจะได้ดูแลง่ายครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าใครได้ติดตามคลิปนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปชมเมลอน พันธุ์ฮาซาฮีซึ่งพันธุ์นี้เป็นที่นิยมเพราะว่าเขาก็ทนแล้วก็เป็นที่นิยมของตลาดนะ และรสชาติก็หอมอร่อยมากเลยนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยแปลงนี้เนี่ยก็มาเก็บไปเก็บสแปร์ตอนจบนะ ก็จะเหลือลูกที่แบบมันไม่ใหญ่มากแล้ว แต่รสชาติก็ยังอร่อยมากเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นชุด2นะคะที่คุณโก้ปลูกนะ
อ๋อรอบที่สอง
ใช่ครับอันนี้คืออาซาฮี
อืมถ้าสมมุติว่าเป็นเหมือนการทดลองทำอะเนาะแล้วประเมินผลเนี่ยถือว่า100%นี่ได้เท่าไหร่คะ
ครับ ใช่ อาซาฮีรอบที่แล้วได้ประมาณ 60% ถือว่าไม่เยอะครับ
อืม
คือถ้าคนเขาที่เขาปลูกเก่งชำนาญเนี่ยเขาจะน่าจะได้ถึง 80-90% แต่ว่าโดยหลักแล้วการปลูกลงดินเนี่ยมันยากกว่าการปลูกที่ใส่ถุง ถ้าปลูกใส่ถุงเนี่ยเขาก็จะได้ถึง 90% แต่ถ้าปลูกลงดินนี่ต้องเก่งครับถึงจะได้เยอะ มันไม่ใช่ง่ายครับเพราะการลงดินปุ๊บเนี่ยมันมีโรคแมลงเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกเชื้อรา นะครับ
อืม
พวกรากเน่าโคนเน่าอะไรเงี้ยครับตัวอันตรายเลยแล้วก็ที่ยากที่สุดคือไวรัส
อืม
อืม
ครับผม
แล้วเหตุผลทำไมคุณโก้ไม่ปลูกใส่ถุงเพราะอะไร
ที่ผมไม่ปลูกใส่ถุงคือการปลูกใส่ถุงคือเขาบังคับเราจะต้องใช้ปุ๋ยเคมีเท่านั้น
อ๋อ
อืม
อืมอืมอืม
แต่การปลูกลงดินเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับขี้วัวครับ
อืม
เราจะเน้นขี้วัว
อืม
แล้วก็น้ำหมักปลาทะเล แล้วก็น้ำหมักผลไม้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้สิ่งพวกนี้ก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ที่จะทำได้นะครับมันไม่เหมือนที่ในถุงมันจะคุมโรคง่าย คุมแมลงต่างได้ง่าย แต่ข้อเสียคือว่ามันต้องใช้เคมีครับ
อืม แล้วล็อตที่สองนี่คิดว่าจะได้เกิน60%ไหมคะ
ล็อตนี้มาตอนนี้ยังไม่ตายสักต้นเลยครับ แต่ต้องดูกันไปยาวๆ เพราะการเกิดโรคการอะไรต่างๆนี่มันไม่แน่นอน
ค่ะ
การปลูกเป็นร่อนนี่เขาเรียกว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เราต้องดูกันไปอีกยาวครับ
อืมเดี๋ยว
ก็พยายามลุ้นนะครับ หน้าฝนมันปลูกยาก เพราะว่าหน้าฝนมันหนึ่งแสงแดดน้อยความชื้นเยอะ
ค่ะ
ครับเมลอนก็จะป่วยง่ายเอาขี้ไก่มาใส่
เขา ก็ชอบ มะนาวนี่ทนด้วยนะ
ครับ
ทน
ภายในรีสอร์ทก็จะเป็นการปลูกแบบ เขาเรียกว่าผักสวนครัวเป็นส่วนผสมเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีมะนาว มี ผัก แล้วก็ มีมะเขือ ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะปลูกผักกาด แล้วนอกจากนี้ก็ยังปลูก บนตึกด้วยนะเพื่อนๆ ใครมีโอกาสลองมาชมดู เพื่อเอาไปก๊อปปี้แล้วก็เลียนแบบ เพราะว่าคุณโก้ไม่ห่วงวิชานะคะ วิชาเขาต้องการอยากจะเผยแพร่ค่ะ พวกปลูกผักออร์แกนิกเนี่ย ถ้าใคร อาจจะมาก็มาได้เลยนะ เดี๋ยวไปดูสายพันธุ์คุนามินะ ที่นี่มีหลากหลายสายพันธุ์มาก อยากรู้เรื่อง
ด้านหน้าจะเป็นคิโมจิกับโมมิจิ
เมลอนต้องคนนี้เลยนะคะ
อืม
คุณโก้เสื้อแดงนี่แหละ
ด้านนี้เป็นคูนามิ
ตัวจริงเสียงจริงนะคะ
เราปลูกไว้หลายสายพันธุ์นะครับ ไว้ให้เลือก
ก็เริ่มออกดอกแล้วเนี่ยดอกพวกนี้ต้องเด็ดทิ้งหรือเปล่ายังเล็กๆอยู่เนี่ย
ต้องเด็ดทิ้งครับ
อ๋อ
ต้องเด็ดทิ้งเด็ดแขนงเด็ดอะไรทิ้งคือยังใช้ไม่ได้ครับ
พอโตขึ้นมาประมาณเมตรกว่า2 เมตรถึงว่ากัน
ใช่ประมาณนี้ครับเขาเรียกว่าประมาณ
เออเมตรครึ่ง
คือพอเราจะไว้แขนงข้อที่9ถึงข้อ12เราถึงผสมเกสร
อืมอ๋อนี่เป็นข้อเป็นข้อที่ทำ
ถ้าข้อแรกเนี้ยเราต้องเด็ดทิ้งครับนี่ครับ
อืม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 
ก็จะเด็ดทิ้งออก
อืมอืมอืม
นี่ครับแขนง
อืมอืม
เราจะต้องเด็ดทิ้งออก
อืมอืมอืม
เด็ดแขนงเพื่อให้ต้นมันโต
ต้องเรียนรู้เขานะเนี่ยถ้าไม่เรียนรู้คงไม่
ใช่ครับ
ได้ผลนะ
ต้องมีความรู้นะครับ
อืมอืมอืม
เรียนรู้ เมลอนจะชอบดินทรายครับผม
อ๋อชอบดินทรายด้วย
ชอบดินที่โปร่งแล้วก็ถ่ายเทได้ดีเพราะถ้าเป็นดินที่กักน้ำอะไรเงี้ยมันจะทำให้รากเน่าโคนเน่า
ค่ะ
อืม
ครับ
ในฐานะที่เป็นนักวิศวกรนะคะแต่ว่ามีความสนใจเรื่องของเกษตรอินทรีย์เนาะ
ครับ ครับ
ก็อยาก ชวนให้ทุกคนรณรงค์ให้คุณโก้ช่วยรณรงค์ว่าถ้าเราสนใจอยากจะมาปลูกเมลอนว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนต้องลงทุนเยอะไหมหรือว่ามีวิธีการยังไงซึ่งทราบว่ามีนักเรียนเนี่ยเริ่มเข้ามาศึกษากันบ้างแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับผมคือ การทำธุรกิจทุกอย่างนะครับก็คือถ้าเรามองแล้วเราควรจะเริ่มจากความรัก ถ้าเรามีความรักเมื่อไหร่ แล้วอย่างอื่นมันจะตามมานะครับมันจะทำให้เราเนี่ย มีความตั้งใจมีความสนใจมีความ ให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายฉะนั้นสิ่งสำคัญอันดับแรกคือเราต้องมีใจรักนะครับพอเรามีใจรักเสร็จปุ๊บ เราก็ศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะครับ แล้วก็ การใช้พื้นที่ต่างๆภายในบ้านของเราเนี่ยครับ เราต้องเลือกมุมนะครับยกตัวอย่างเราต้องมีความรู้ก่อน อย่างเจ้าเมลอนเนี่ยเขาต้องการแสง ถ้าคุณไปเลือกมุมผิดภายในบ้านมันปลูกไม่ได้นะครับ ดังนั้นการจะทำอะไรก็ช่างสิ่งสำคัญอันดับแรกคือเราต้องมีความรู้ก่อน
อืม
พอเรามีความรู้เสร็จปุ๊บเราก็ศึกษา คำว่าการศึกษานี่ก็คือวิธีการปลูกนะครับ แล้วก็ พวกเรื่องต้นทุนค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยเราก็ต้องศึกษานะครับ ยกตัวอย่างการทำเมลอน เราทำในฤดูฝนเราต้องมีเรือนโรงนะครับ ถ้าเราไม่มีเรือนโรงเราไม่สามารถปลูกเมลอนได้นะครับ เพราะว่าเมลอนเนี่ยไม่ชอบฝน
อืม
นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่อง การเกษตรอื่นที่สนับสนุนกันนะครับ ยกตัวอย่าง เราปลูกผักผลไม้ปุ๊บถ้าเรามีพวก ขี้ไก่ มีพวกขี้วัวอะไรต่างๆเนี่ย
ขี้เป็ดขี้เป็ดอะไรพวกเนี้ย
ทุกอย่างพวกนี้ครับมันสามารถที่จะลดต้นทุนค่าใช้จ่าย ทำให้เราลดต้นทุนลงไป แล้วก็ พวกผลตอบแทนของเราเนี่ยมันจะมากขึ้นนะครับ เพราะว่าต้นทุนเราลดลงนะครับ แต่การมองเรื่องของรายได้ของการทำการเกษตรเนี่ย อันดับแรกก็คือควรจะศึกษาหาความรู้ให้ได้มากเสียก่อนนะครับ แล้วพอเราเริ่มเก่งปุ๊บเราค่อยขยายกิจการ ก็คือทำจากเล็กไปใหญ่ ครับ
อืม
ยกตัวอย่างทุกวันนี้ตลาดเมลอนของผมเนี่ยไม่พอขายครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับผมแม่เมลอนผมไม่พอขายเราต้องจอง เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมค่อยๆปลูก ผมจะไม่ปลูก เยอะๆทีเดียว เพราะว่าอันดับแรกในการทำกิจการพวกนี้เรายังไม่มีตลาดถูกไหมครับ ถ้าเราไปปลูกทีเดียวปุ๊บตูมเดียวปุ๊บเนี่ย เรายังไม่เก่งเรื่องการตลาด หลายคนอาจจะพลาดไป เพราะว่าคุณยังหาตลาดไม่ได้แต่คุณมีผลผลิตเยอะก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยล้นตลาด แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ค่อยปลูก พอผมปลูกปุ๊บทีนี้ผมก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาติดต่อ เราก็จะเริ่มมีลูกค้าไปเรื่อยเสร็จแล้วเราค่อยๆขยาย พอผลตอบรับดีใช่ไหมครับ ลูกค้าก็ต้องการมาก ปริมาณที่เราปลูกเนี่ยมันไม่พอ เราค่อยขยายขึ้น แล้วการปลูกทีละน้อยๆเนี่ยมันมีข้อดีก็คือ ทำให้เราเรียนรู้ศึกษาโรคแมลงอะไรทุกอย่างต่างๆนะครับทำให้เราเนี่ย มีความรู้ความชำนาญก่อนที่จะทำใหญ่ขึ้นไปครับผม
อืมค่ะอ๋อเข้าใจแล้วคือสรุปการทำอะไรถ้าเราต้องใช้ความรักอย่าไปโลภอยากจะเอาแต่เงินรวยเนาะทีนี้
ใช่ ใช่ครับ
คุณโก้ไม่หวงความรู้เหรอคะเวลาเผื่อมีคู่แข่งอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่ครับ เพราะว่าสำหรับผมอ่ะผมไม่ใช่อาชีพเกษตร
อืม
ผมมีอาชีพอย่างอื่นนะครับฉะนั้นงานที่ผมทำพวกนี้มันเป็นเรื่องความรัก พอมันเป็นเรื่องความรักผมเลยไม่ต้องมาสนใจว่าคู่แข่งจะเป็นใครอะไรยังไงผมไม่ได้สนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราปลูกพวกนี้ มันกลับมาหาเรา นะครับในเรื่องชีวิตประจำวัน ซึ่งเราได้ใช้ฮะปลูกพริกปลูกข่าปลูกตะไคร้ปลูก พวกพืชผักสวนครัวที่กินได้พื้นที่ว่างที่เรามีอยู่นะฮะ ในรอบบริเวณบ้านเรา เราก็สามารถปลูกได้นะครับเพื่อให้ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายอย่างมะนาวนี่ก็ไม่ต้องซื้อครับ กะเพราก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับของทุกอย่างไม่ได้ซื้อ ค่าใช้จ่ายต่อวันยกตัวอย่างนะครับ ถ้าซื้อผักผลไม้แต่ก่อนเนี่ยของผมวันหนึ่งไปจ่ายตลาดหมด 300-400 ครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ซื้อเลยเมื่อเช้าไปเก็บพริก ที่โรงแรมไอยราการ์เด้นผมเก็บมาเต็มตะกร้าครับพริกไม่เคยได้ซื้อเลยครับเรามีที่มีทางเนี่ย ถ้าเรายกตลาดสดมาไว้ที่บ้าน เราได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับยกตัวอย่าง หนึ่งเราก็ลดค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องไปซื้อของ สองก็คือได้สิ่งที่ว่าปลอดภัยกับร่างกายเรา สามก็คือสะดวกครับ เราสมมติว่าเราทำกับข้าวอยู่ เราขาดมะนาวขาดนั่นขาดนี่ปุ๊บเราต้องวิ่งขับรถวิ่งไปตลาด เสียค่าน้ำมันเสียโอ้โหเยอะแยะแต่นี่เราสามารถเก็บ ได้ตลอดเวลา24 ชั่วโมง มันเป็นความสะดวกแล้วก็สบายสะอาดปลอดภัยฮะแล้วก็ประหยัด
มีความสุขทางใจด้วย
พูด ใช่ครับมันมีแต่ได้กับได้ครับ
อืม
ฉะนั้นการปลูกพืชผักเนี่ย ให้ปลูกไปเถอะครับในบ้านเรา
ใช่
แต่ว่าถามว่าก่อนที่เราจะปลูกอะไรต่างๆก็คืออย่างที่ผมบอกแล้วว่าเราต้องมีความรักก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ปุ๊บเราปลูกได้นะครับ เราต้องศึกษาก่อนพืชที่เราจะปลูกนะครับว่ามันชอบดินประเภทไหนยังไงชอบแสงเป็นยังไงอากาศเป็นยังไง แล้วเราค่อยปลูกมันขึ้นมาผมอยากให้เรียนรู้ครับนี่อย่างยกตัวอย่างครับอันนี้น้ำหมักปลานะครับ
อืม
นี่นะครับ อันนี้คือน้ำหมักปลานะครับผม เราสามารถ นำสิ่งของที่เราเหลือใช้อันนี้ผมทำปลาร้านะครับผมก็ใช้ไส้ หัวอะไรเงี้ยเอามาทำหมัก
ไม่มีทิ้ง
ใช่ครับไม่ได้ทิ้งเลยนะครับ
อืม
แล้วเขาไปขายแกลลอนหนึ่งก็450 บาท
อืมอืมอืม
แกลลอนหนึ่ง450 บาทนะครับนี่คือน้ำหมักปลานะครับน้ำหมักปลานี้ก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตเร็วครับ
อืม
อืมเหมือนเราเป็นเศรษฐศาสตร์คือใช้ทุกเม็ด <laughs> ไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่ทิ้งเลย
คือทำการเกษตรปุ๊บต้องมีความรู้ครับทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นไหมทำฮอร์โมนนมสดเป็นไหมฮอร์โมนไข่เป็นไหม
อืม อืม ฮ่า
ครับของพวกนี้ถ้าเราทำเองได้เนี่ยมันคือลดต้นทุนไงครับ อันนี้ครับไปเก็บมาอันนี้ก็ปลูกที่นู่นนะครับอันนี้ก็คือ เมล็ดของผักชีใบเลื่อย
อืมฉีกไปเรื่อย
นี่ครับคิดดูครับว่ามันต้นเยอะแค่ไหนถึงได้ขนาดนี้ ที่โรงแรมไอยราการ์เด้นผมมีผักชีใบเลื่อยเพียบเลยครับ
ฮ่า อืม
ผักชีใบเลื่อยไม่ต้องซื้อนะครับเยอะมาก ดูเนี่ยอันนี้เอาไปปลูกได้นะครับมันจะมีเมล็ดที่แก่แล้วเนี่ย
ก็สำหรับใครที่ช่วงนี้ถูก lay off หรือว่าเป็นภาวะเศรษฐกิจต้องกลับมาทำพืชทำสวนทำไร่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ เพราะ ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ แนวของเกษตรอินทรีย์มาแรงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงไอยรารีสอร์ทเนี่ยก็เป็นอีกที่หนึ่งที่พร้อมจะเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากที่จะมา เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผักออร์แกนิกแบบครบวงจรนะคะ ที่นี่เขาทำแบบครบวงจรเลยค่ะ หมายความว่า
นี่ไข่ฟ้า
ปลูกเองแล้วก็ทำปุ๋ยขึ้นมาเองนะ
ผักไหมฟ้า
ทั้งหมดเลยนะคะ
ไม่มีตอนนี้
แล้วข้อสำคัญก็คือ
เอากันแค่นี้เดี๋ยวไปจ่ายตังค์
เขาเป็นจุดเริ่มต้นของการสอนให้รู้จัก
โอเคโอเค
เขาเรียกว่ารู้จักต้นไม้อย่างแท้จริง อันด้านซ้ายมือที่คุณโก้ชี้ไปเนี่ยเป็นตึกนะคะ แต่จะปลูกเชอร์รี่ แล้วก็จะปลูกผัก เป็นแบบว่าหลายๆชั้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาดูก็มาดูได้นะคะ แต่เนจะจบทิ้งท้ายเอาไว้ตรงนี้ว่าทุกอย่างถ้าเรารู้จักเขาจริงเนาะ แล้วเราให้ความรักจริงๆเนี่ย ธรรมชาติเนี่ยเราเรียนรู้เขาเราจะได้ประโยชน์จากธรรมชาติเยอะมาก แสงแดด สายลม ผืนดิน ต้นไม้ ทุกอย่างเนี่ยมีคุณประโยชน์ต่อเราทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็นี่แหละไอยรารีสอร์ท ถ้าใครอยากมาก็แวะมาเที่ยวได้นะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนลาไปก่อนนะ
ดีมาก
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ